กันนันบ้านรวมใจมาลัยบ้านสีสันตะวันออกบ้านพลังรักเด็กดอยขออนุญาตเรียงแถวซ้ายมือก่อนนะครับเดี๋ยวมีให้ขึ้นทีละพวงนะครับอันนี้สำหรับแม่ๆที่ไม่ได้จดรายชื่อมานะครับผมสามารถมอบได้เลยในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณนะ อ่ะเชิญครับเชิญครับมอบเสร็จแล้วลงด้านนี้เลยนะครับ ได้จ้ะแม่ เจ็ดสิบสี่แล้วใช่ไหมครับ สู้ๆครับแม่นะฮะมีพลังร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ ครับขอให้แม่ทุกท่านมีความสุขนะครับผมแล้วก็มีพลังในการ ฝั่งซ้ายมือครับสำหรับบ้านที่เอเอ่ยชื่อนะครับบ้านแม่เชียงใหม่บ้าน เอฟ ซี อีสานรักนันบ้านนี้มีแต่นันบ้านรวมใจมาลัยบ้านสีสันตะวันออกบ้านพลังรักเด็กดอยนะครับ อ่าโอเคนะครับเชิญครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ใจเย็นแม่ใจเย็น เชิญครับเชิญครับแม่ ใครขึ้นเวทีไหวนะครับ อ้าวนะครับ นี่ครับความรักความเมตตาและความผูกพันนะครับผม ให้กับน้องนางอนันต์นะครับ ค่อยๆลงครับแม่ค่อยๆลงครับ อ่า เชิญครับ
ถ่ายไป ถ่ายได้กัน ส่งให้เขา เอาเนี่ยถ่ายไปเขาใช้กล้องเปลืองแถวเนี้ย มองไม่เห็นนะ เป็นไรใช้กล้องเปลือง
สำหรับ สำหรับพวงมาลัย ทุกบาททุกสตางค์นะครับผมที่แม่ๆมอบให้น้องนางอนันต์นะครับ ไม่ไปไหนครับก็จะเป็นค่าเปลี่ยนหญ้าสนามฟุตบอลนะฮะ ทำไฟมั่งนะครับผม บูรณะสนามฟุตบอลกันไปนะครับ จัดจัดกิจกรรมนะฮะทำถนนหนทางเข้าสนามฟุตบอลนะครับผม เป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับนะฮะในช่วงนี้ ขอบคุณนะฮะ แล้วก็เป็นค่าน้ำมันให้สยามสินด้วยนะครับ ไม่รู้ค่าน้ำมันหรือค่าน้ำอะไรนะ แหม สยามสินนะฮะ นะ ค่าน้ำดื่มเนาะเออค่าน้ำดื่มให้สยามสินนะครับผมมีฟองเหลืองๆนะครับ นะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณแม่ทุกท่านที่รักและเมตตานะครับผมนะฮะอ้าวนะครับ อ่านะฮะอ่าหน้าเวทีครับหน้าเวที อ่าหน้าเวที นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับสำหรับแม่ๆแต่ละบ้านนะครับผมจะขึ้นมอบทีละพวงนะครับอ่าหน้าเวทีรับก่อนรับรับหน้าเวทีก่อนนะฮะ เออนะครับ มี รางวัลให้กับน้องนันนะครับผม แล้ว มีรางวัลข้างเคียงไหมครับผม อ่ะหยอกหยอกหยอกนะครับ เออนะครับ นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ มอบอะไรให้น้องให้เสร็จสับนะครับผมนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเสามาดีกว่าเสามาดีดีกว่า เสามาดีดีกว่า นะฮะ อ่านะครับก็เอาขออนุญาตมอบอะไรนะครับมอบอะไรก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปกันนะครับเรามีเวลาให้ถ่ายรูปกันแบบแจ่มๆเลยนะครับผมวันนี้นะฮะ อ่านะครับนะครับขอบคุณนะโอเคครบไหมโอเคนะนะฮะ อ่าบ้านแรกนะครับผมบ้านแรกสำหรับมอบอะไรนะครับขออนุญาตเรียนเชิญบ้านแม่เชียงใหม่ลำพูนนะครับผม เชิญครับ อยู่ไหนล่ะ
มอบไปแล้ว
มอบยังครับ
มอบแล้ว
อ๋อ บ้านแม่เชียงใหม่ลำพูนมอบแล้วใช่ไหมครับเอาบ้านต่อไปครับบ้าน เอฟ ซี อีสานรักนันครับเชิญครั
มอบแล้วค่ะมอบแล้วค่ะ
บ แหวคอยกระบอกอยู่คอยกระบอกอยู่ว่าให้ทั้งใส่มือใส่มือห่วยเหรอ อ่ะนะบ้านนี้มีแต่นันเชิญครับ อืม ขอบคุณครับ บ้านต่อไปบ้านรวมใจมาลัยครับ อ่านะครับ
ชัดไหมคะไม่ซูมเลยค่ะ
บ้าน และบ้านต่อไปนะครับบ้านต่อไปนะฮะ บ้านสีสันตะวันออกเชิญครับ ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆ เออโอเค นะครับ และ และต่อไป จะจะแอคทำไมวะบ้านพลังรักเด็กน้อยครับผม อ่า ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเชิญครับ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  นะครับ ขอบคุณฮะขอบคุณสำหรับทีมงาน นะครับผมทุกๆท่านเลยทุกๆบ้านเลยนะครับอันดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญทีมงานผู้จัดนะครับขึ้นบนเวทีถ่ายรูป ให้กับ ร่วมถ่ายรูปกับน้องนันอนันต์นะครับผมนะฮะอ่ะขอบคุณนะขอบคุณบ้าน พลังรักเด็กดอยนะครับผมอ่ะขออนุญาตเรียนเชิญทีมงานผู้จัดงานในวันนี้นะครับขึ้นถ่ายรูป รวมกับน้องนันนะครับผมเรียนเชิญฮะเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับขออนุญาตแม่ดานะครับเป็นตัวแทนนะฮะ แม่วันดี เอาเชิญครับเชิญทีมงานทุกท่านเลยนะครับทีมงานคณะผู้จัดนะครับ อ่า เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมออกตัวนะครับไม่เป็นไรนะแล้วแต่สะดวกนะครับผมอ่ะขออนุญาตให้แม่ดาเป็นตัวแทนนะครับ
อ่าก็ เดี๋ยวนะเสร็จหรือยัง <laughs> ก็แม่ดาขอเป็นอนุญาตตัวแทนนะคะ ที่จะกล่าวกับลูกเล็กๆน้อยๆค่ะ นะให้ลูกลูกตั้งใจฟังแม่นะ แม่ดาจะมาอ่ะนั่งใหม่ดิลูก คือไม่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 มีอะไรมาก คือลูกเขาคงจะได้รับพรจากแม่แม่เยอะแล้วนะลูกหายใจก่อนลึกลึกๆลูกหายใจลึกๆเออ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ลูกก็เป็นเด็กน่ารักอยู่แล้วนะก็ทำดีอะไรอยู่แล้วที่ลูกก็ทำต่อไป และสิ่งที่แม่แม่แม่เขาให้พรลูกก็เก็บเอาไว้แล้วไปปรับปรุงนะลูก แล้วก็นิดนึง คือลูกใช้ทุกวันเนี้ย ลูกใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องประมาทนะคะใช้ชีวิตแบบว่า ใช้สติอดทนอดกลั้น สติ สมาธิมาปัญญาเกิดแค่นี้ค่ะลูกเอาไปใช้นะ โอเคค่ะไม่มีอะไรมากนะคะ
ขอบคุณแม่ดาครับตัวแทนจากทีมงานผู้จัดทุกท่านนะครับผมขอบคุณนะขอบคุณแม่แม่ทุกท่านพักผ่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเชิญครับเชิญครับแม่เชิญครับ
เชิญค่ะลงค่ะ
อ่าเชิญครับแม่ อ่ะ เซอร์ไพรส์ยังไม่หมดยังมีอีกนะครับผม จากพี่ชายคนนี้พี่ชายที่แสนดีของน้องนันอนันต์วันนี้มีบทเพลงพิเศษมามอบให้น้องเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ท็อปสราวุธครับผม